ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเล็กพาปลูก channel นะคะ อ่า
มากับ
ประมาณ
มากับเอเอเดนครับ
อ๋อ มากับเอเทนนะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะ ผักริมรั้วที่เราได้ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ โตแล้วนะคะ อันแรกอะไรคะ ตะไคร้ ต่อไป ต่อไปดอกสีม่วง ดอกอัญชัน
ใช่ชัดเลยอยู่บ้านย่า
อ่า ต่อไปดอกสีชมพู โสมไทยค่ะ นะคะ ต้นต่อไปเลยคะ ต้นขี้เหล็กนะคะ บ้านย่าก็มี เดินไปสิคะ เดินไป เดินไปเพราะคุณไม่อยู่ในกล้องเลยนี่ ต่อไปเป็นต้นมะละกอ นะคะ เดินไปค่ะ เดินไป จะเห็นได้ว่าอีกต้นหนึ่งกำลัง ออกลูกนะคะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆ กำลังออกดอกกำลังติดผล นะคะ อยู่ใต้ต้นมะละกอมีอะไรเอ่ย นี่นะคะ ใต้ต้นมะละกอ
มีดอกอัญชันด้วยเหมือนเหมือนบ้านย่าเลยอะ
จะเป็น มะดัน อ่ะต่อไปต่อไป
มีดอกอัญชันเหมือนบ้านย่าเลย
อ่าต่อไปดอกแคของเราตอนซื้อมานะคะ ต้นสิบบาท ตอนนี้ออกดอกแล้ว ไหนไหนดอกมันสีสีขาวไหนชี้สิดอกมันตรงไหน ดอกข้างบนสีขาว
โอ้โห
นี่ไงซูมเข้าไปใกล้ๆออกดอกแล้วค่ะได้กินแล้ว
แสงแสบตา ตาสว่างเลย
ต่อไปนะคะ โอ้ ต่อไปเป็นอะไรคะเนี่ย ชะอม
พระองค์เยอะเลยทีนี้
หรือ หรือบ้านเราเรียกผักขา เนี่ยต้นสูงมากแล้วนะคะ
กระปอมหรือเปล่านั่นน่ะ
มีห้าต้น
อันนี้กระปอมเปล่าเนี่ย
ไหนคะกระปอม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้แบบกระปอม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่กระปอม
ทำไมมันสีเหมือนกระปอมจัง
อืม อ๋อ เราเลยมานะคะ ข้างล่าง ใต้ต้นแคจะมี มะกรูด
มะกรูดเหรอ
พันลูกยักษ์ อันนี้จะเป็น ฟ้าทลายโจร ต่อไป เดินไปค่ะ เดินไป อ่า ต้นยอดสี ใบสีแดงๆนะคะ อ่า ใบนี้เรียกว่าผักติ้ว ต้นผักติ้วเอาไว้กินกับลาบนะคะ อร่อย
ลาปลา
นี่ก็จะเป็นมะเขือที่เอามาปลูกไว้ออกลูกแล้วนะคะ ลูกเขาหล่นละ
ลูกหล่น
แก่ละ จะเห็นได้ว่าเมล็ดขึ้นเต็ม
ใช่
เห็นไหมเมล็ด ลูกแก่ เราก็เอาจัดการเลย โรยตรงตรงนี้แหละค่ะ เห็นไหม
ปลูก
ช่วงนี้หน้าฝน
ใช่ปลูกเลยปลูกเลยทีนี้โอ้เกือบโดนหัว
เดี๋ยว อืม อ่ะ นะคะ แล้วทีนี้ต้นไม้ที่อยู่ริมรั้วนะคะ ที่เดิม ที่เขามีอยู่นะคะ อันนี้คือมะมะเดื่อป่านะคะ เนี่ย
ไม่เดือกป่ะ
เนี่ยค่ะ ดูดู
เห็นละ
ดกมาก
เห็นละ
ลูกดกมาก ถามว่ากินได้ไหมกินได้ค่ะ
กินได้
แต่รสชาติมันจะไม่เหมือนมะเดื่อบ้านนะคะ
ใช่รสชาติน่าจะแปลกหน้าดู
ดูนะคะ สำหรับวันนี้ ก็จบเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอย่าลืมกดกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยจะได้จะได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ